สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า วันนี้ตีก็พาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมต่อจนถึงอำเภอน้ำหนาวเลยนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่าน เป็นถนนที่บอกได้เลยว่าวิวสวยมากนะคะ ตีเคยมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นตีก็มาตอนเช้าๆ เนาะ แต่ตอนนี้กับตอนค่ำนะคะทุกคน ตอนนี้บรรยากาศอยู่ประมาณสัก 5 โมงครึ่ง เกือบจะ 6 โมงนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เรียกว่าไม่ค่อยมีรถผ่านสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถที่เป็นชาวไร่ชาวนา หรือคนเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนอยู่แถวนี้เนาะ เพิ่นขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ และที่สำคัญไม่ค่อยมีหมู่บ้านนะคะ ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ค่อนข้างจะเปลี่ยว แต่ว่าถนนเส้นนี้นะคะ เชื่อมต่อจนถึงอำเภอน้ำหนาวนะคะ เป็นถนนตัดผ่านภูเขา เป็นถนนตัดผ่าน ว่าหมู่บ้านมีไหม มีค่ะ แต่ห่างนะคะทุกคน ห่างมากนะคะ เป็นเส้นทางที่แบบวิ่งบนภูเขาอะค่ะทุกคน วิ่งบนภูเขา เป็นเส้นทางลอยฟ้าเลยนะคะ ที่มีวิวสวยสดงดงามมากๆ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็จะชอบแวะนะคะ ชอบแวะชมบรรยากาศ ถนนเส้นนี้บอกเลยว่าเป็นถนนที่แบบเงียบมากนะคะ เงียบมาก ไม่ค่อยมีรถผ่านสักเท่าไหร่นะ เป็นแบบถนนส่วนใหญ่ก็จะมีแต่ผู้คนที่มาทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวนแหละค่ะทุกคน แต่ช่วงนี้ก็บอกได้เลยว่าเป็นช่วงหน้าแล้งเนาะนะคะ วิวค่อนข้างแบบว่าสวยมากๆ เลยนะคะ เมื่อก่อนตีเคยมาเนาะ ตีจะมาตอนเช้าๆ จะมีทะเลหมอกนะคะ วันนั้นที่ตีมาก็เป็นช่วง เรียกว่าปลายฝนต้นหนาวนะคะ จะเจอแบบหมอก แล้วก็วิวสวยๆ ต้นไม้ใบหญ้าที่เขียวขจีนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นถนนที่ข้างซ้ายมือจะเป็นเหวนะคะทุกคน หรือว่าเป็นแบบ แต่ตีก็ชื่นชมนะคะ คนไทย แล้วว่าพี่น้องชาวไทยที่เพิ่นทำไร่ทำนาทำรั้วทำสวน อยู่ตามสันเขาที่นี่ ถือว่าเป็นคนที่อดทนและขยันมากๆ แต่ตีเองนะ บอกได้เลยว่าตีเอง แต่เดินขึ้นเขาเฉยๆ ก็ยังเหนื่อยนะคะ อันนี้เพิ่นมาทั้งทำนาข้าว ปลูก เพิ่นเรียกว่าปลูกอะไร ปลูก ข้าวฟ่างหรือเปล่า แล้วก็บักเดือยอย่างเงี้ยค่ะ ตีเห็นนะคะ ตอนที่ตีมาตอนนั้นจะมีบักเดือยแล้วก็ข้าวโพดเนาะ ข้าวโพดแล้วก็เป็นมันสำปะหลัง ช่วงนี้จะเป็นมันสำปะหลังนะคะ ที่เพิ่นปลูกใส่ อันนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ พี่ๆเพื่อนๆท่านตีเองพาทุกคนมาแวะชมบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศสวยงามมากๆนะคะ ภาพแบบนี้บอกตามตรงเลย ตีไม่ค่อยได้เห็นเพราะไม่ค่อยมีเวลาจะหยุดดูนะคะ วันนี้ถือโอกาสมาที่นี่พาทุกคนชมบรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่ เส้นทางเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อถึงอำเภอน้ำหนาว ถนนเส้นนี้เป็นถนนลอยฟ้านะคะ ตีเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าชื่อถนนหมายเลขอะไร แต่ว่าถนนเส้นนี้ตัดผ่านนะคะ ป่าและภูเขา ต้นไม้แบบเรียกว่าภูเขาตรงเนี้ย เป็นแบบมีแต่ป่าอย่างเดียวอะค่ะทุกคน หมู่บ้านก็ห่างมากนะคะ และที่สำคัญใครที่คิดจะมาถนนเส้นนี้หรือมาเที่ยวตรงนี้นะคะ คือต้องเตรียมความพร้อมเรื่องน้ำมันนะคะ น้ำมันไม่ค่อยมีปั๊มน้ำมันนะคะ หรือว่าถ้ามีก็จะเป็นปั๊มหยอดเหรียญนะคะ จะปั๊มหยอดเหรียญที่แบบ อยู่ตามหมู่บ้านอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหมู่บ้านก็น่าจะเข้าไป แยกอีกแยกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าจะเป็นหมู่บ้านที่ริมถนนก็ค่อนข้างแบบห่างกันมากนะคะ ทุกคนวิวและบรรยากาศสวยๆงามๆที่พาทุกคนมาสัมผัสกับความเป็นจริงนะคะ ไม่ต้องไปไกลก็ที่นี่ก็สวยได้นะคะชมพระอาทิตย์ตกดินอู้แถวนี้บอกเลยค่ะทุกคนถ้ามีแบบบ้านพักรีสอร์ทหรือว่าสถานที่จัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชมวิว ตีว่าเหมาะมากๆเลยนะคะ ถ้าสามารถจะได้เพราะน่าจะอยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่าเนาะ เขตน่าจะเป็นเขตอุทยานนะคะ อันนี้ตีเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะอยู่ในเขต อุทยานหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีบ้านคนในสร้างนะคะ ไม่ค่อยมีเลยค่ะ นะ เท่าที่ตีสังเกตจะเป็นถนนลาดยางก็จริงอยู่นะคะ เส้นทางที่เข้ามานี่บอกได้เลยสะดวกสบายมากๆนะคะ และที่สำคัญไม่ค่อยมีบ้านคนจะมีเถียงไร่เถียงนาปลูก แบบห่างๆกันอย่างเงี้ยค่ะเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำการเกษตรปลูกข้าวปลูกน้ำช่วงที่ตีมาช่วงนี้ก็เป็นค่อนข้างจะเป็นภูเขาหัวโล้นนะคะค่อนข้างจะเป็นภูเขาหัวโล้นเพราะ แห้งแล้งด้วยนะคะ แต่ว่าวิวนี่สวยมากๆ บรรยากาศดีมากๆนะคะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ ทุกคนใครที่อยากจะมาสัมผัสก็มาสัมผัสได้นะคะ บอกได้เลยว่าสวยและงดงามนะคะ ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะ จุดชมวิวแต่ละที่แต่ละจุดนี่มีหลายจุดนะคะ ถ้าใครอยากจะมาเส้นทางนี้นะคะ ถ้าเข้ามาทางเขาเรียกว่า ทาง อำเภอน้ำหนาวจะมีจุดหนึ่งเนาะบนเส้นทางหมายเลข 12 นะคะ จะมาถึงทางแยกเขาจะเขียนบอกว่า ทางแยกเข้าอำเภอน้ำหนาวนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวามาเลยนะคะ ถ้ามาจาก ชัยภูมิเนาะมาจากอำเภอคอนสารนะคะ ทุกคนผ่านเขาตัด แล้วก็จะมาตรงเพิ่นเรียกว่าสามแยกก็แล้วกันเนาะสามแยกตัวนั้นเพิ่นจะมีป้ายบอกว่า เข้าสู่อำเภอน้ำหนาวนี่แหละประมาณนี้นะคะ ทุกคนถ้าที่จำไม่ผิดเนาะเราก็เลี้ยวขวาเข้ามาเลย แล้วก็จะมาเจอกับเนินเขาที่สูงชันและถนนที่สวยมากๆ งดงามสุดๆเลยนะคะ จุดนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆ เวลาขับรถขึ้นเขา เวลาลงเขาไปอู้สวยมางามสุดๆเลยนะคะ ถนนเส้นนี้แต่ว่าถนนค่อนข้างแบบบอกได้เลยว่าเปลี่ยวมากๆนะคะ วิวก็สวยธรรมชาติก็ดีงดงามมากๆ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้พาทุกคนเปลี่ยนแบบเรียกว่าแปลกหูแปลกตาเลยก็ว่าได้เนาะทุกคนไม่ค่อยเจอบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ ครั้งนี้ตีเองก็ถือว่าโชคดีนะคะ มาเจอแบบนี้ก็ว่าจะมุ่งหน้ากลับสู่ชัยภูมินะคะ ไม่รู้ว่าจะถึงกี่ชั่วโมงนะคะ ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้นะคะ ระยะทางที่จากที่นี่จนกว่าจะถึงชัยภูมิ หรือว่ากว่าจะถึงอำเภอแก้งคร้อเนาะก็ระยะทางก็ประมาณอีกประมาณ100กว่ากิโลเลยนะคะ ทุกคนน่าจะประมาณเที่ยง ประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ กว่าจะถึงเพราะว่า4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มว่าจะหาแวะกินข้าวที่อำเภอชุมแพกันก่อนนะคะ เพราะว่าต้องเดินถนนสายหลักเนาะ นะคะนี่คือบรรยากาศบนท้องถนนที่เชื่อมต่อจนถึงอำเภอ น้ำหนาวนะคะ สวยงามแล้วก็ถนนคดเลี้ยวลาดชันนะคะ ใครที่อยากจะมาก็คงจะเปลืองทั้งน้ำมัน คงจะเปลืองทั้งเบรกแต่บอกได้เลยว่า มาแล้วนะคะ มาแล้วบอกได้เลยว่า สมกับสิ่ง ที่ได้พบได้เจอนะคะ สวยงามอลังการงานสร้างนะคะ งดงามมากๆวิวใครชอบวิวใครชอบแบบสายธรรมชาตินี่โอ้ยบอกได้เลยว่าเห็นแล้วสุดประทับใจมาแล้วอยากมาอีกนะคะ ซึ่งตีเองวันนี้ตีเองก็อยากมาเล่าเรื่องบางเรื่องนะคะ ให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งตั้งแต่เกิดมาหรือว่าตั้งแต่ตีทำ YouTube มาก็แล้วกันเนาะตีไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนั้นนะคะที่ตีมาบนถนนเส้นนี้เนาะถนนสายนี้นะคะ ซึ่งผ่านหมู่บ้านนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านห่างๆเลยค่ะเนาะ วันนั้นนะคะตีเองก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ตกอกตกใจอะค่ะทุกคนเนาะตีเองก็ไม่เคยเจอนะคะวันนั้นนะคะ ก็มีรถนะคะรถวัยรุ่นนะคะ3-4ไม่ใช่3-4คันนะประมาณสัก5-6คันได้เนาะ พอดีทีนี้อ่ะวิ่งแบบ ล้อมรอบรถไถนานะคะตีเองก็ไม่รู้ว่า เขามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเนาะ ล้อมรถไถนาประมาณ 4-5 รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ที่ล้อมรอบนะคะ ล้อมรอบรถไถนาไว้นะคะ ซึ่งรถไถนาเองก็ ไปแบบเรียกว่าขับจอดอยู่ข้างทางนะคะ ซึ่งเป็นทางที่สวนเลนกับพวกตีนะคะ ซึ่งตีเองเนาะต้องขับอยู่เลนซ้ายนะคะ รถ เรียกว่ารถไถนาปิ่นหน้ามาทาง ปกติรถไถนาต้องอยู่เลนขวานะคะ ต้องอยู่เลนขวา ขวามือพวกตีนะคะ ทีนี้รถไถนามาจอดนะคะ จอดแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะทุกคน ล้อมนะคะ ล้อมไว้ประมาณ 4-5 คันละค่ะทุกคนเนาะ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ว่าเรียกว่าน่าจะเป็นขับสวนทางกันนะคะ ขับสวนทาง และทีนี้นะคะ ตีขับผ่านไปก็ไม่รู้เรื่องอะไรนะคะ ตอนนั้นก็เป็นมืดๆ สลัวแล้วเนาะ แบบมืดประมาณสักทุ่มหนึ่งนี่แหละค่ะ ที่ตีไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นนะคะ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ริมทางเส้นนี้แหละค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นตีเองก็ขับเลยผ่าน ตีก็ไม่รู้ว่า คิดว่าเป็นเพื่อนฝูงเขาจอดรถคุยอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ ไม่นานนะคะทุกคน ได้ยินเสียงดัง ดังขึ้นคล้ายๆ เสียงหมากกะโพกเลยนะคะทุกคน คล้ายๆ เสียงหมากกะโพกเลยนะคะ ตีเองก็ไม่ได้สนใจเนาะ ก็ประมาณสักนาทีหนึ่งแล้วพวกตีขับรถเลยผ่านมานะคะ เห็นคนยืนแบบในหมู่บ้านนะ ยืนดูกันเต็มเลยนะคะ เรียงแถวกันดูเต็มเลย ตีเองก็ไม่ได้คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นเนาะ แค่ตีขับสวนทางมาแค่ไม่ถึงประมาณสัก 1 นาทีอะ ประมาณสัก 10 เมตรได้นะ ที่ตีขับสวนทางออกมานะ ตีเองก็ไม่รู้เรื่องอะไร เสียงดังขึ้นบักดังเลยนะคะ ทีนี้นะคะ ตีเองขับไปประมาณสัก 10 กว่านาที 20 นี่แหละค่ะทุกคนเนาะ 10 กว่า 20 นาทีอะเนาะ ขับไปไกล คราวหนึ่งก็ได้ยินเสียงรถวอติ๊ตึ้งนะคะ วิ่งผ่านพวกตีอะ ตี เฮ้อ เกิดอะไรขึ้น นี่มันเป็นแบบเรื่องจริงหรือนี่ ตีแบบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ตีเองก็ตกใจ โอ้โห ผ่านหวิดหลังพวกตีเองสักประมาณสักนาทีกว่าๆ เองนะคะทุกคน โอ้โห ถ้าช้าไปกว่านั้นนะคะ ตีว่าต้องเจอเต็มๆ เลยนะคะ แต่ว่านะคะ แบบหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลภูเขาสูงขนาดนี้ แต่ว่านะคะ มีรถแบบเพิ่นเรียกว่ารถวอติ๊ตึ้งอะ วิ่งแบบเร็วทันใจมากๆ นะคะ วิ่งผ่านพวกตีนะคะ ตีแบบตีออกไปได้ประมาณสัก 10 กว่าหรือ 20 นาทีเลยนะคะ ไวมากๆ นะคะ รถวอติ๊ตึ้งไวมากๆ การดูแลประชาชน การบริการประชาชนแบบรวดเร็วทันใจมากๆ เลยนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน นี่คือเรื่องเล่าที่ตีได้ไปพบไปเจอกับตัวเองนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ